นี่สวัสดีเพื่อนๆในช่อง กระท่อมใบไม้เมาทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับเป็นสวนเจ้าต้นลูกเพาะเมล็ดนะครับเพื่อนๆนี่แนวทางการปลูกนะครับของคนที่มีพื้นที่น้อยนะครับ ระยะห่างในการปลูกก็แต่ละต้นนะครับอยู่ที่ประมาณ สองเมตรนะครับ สองเมตรถึงบางต้นก็ระยะห่างอยู่แค่หนึ่งเมตรกว่าๆอะไรแบบนี้นะครับสำหรับคนที่พื้นที่ปลูกน้อยๆนะครับ ปลูกลงดินประมาณ สี่สิบห้าวันนะครับเพื่อนๆนี่มาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นต้น ความสูงก็ประมาณ สามสิบเซนติเมตรนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ นี่สำหรับคนพื้นที่น้อยนะครับ ดูนะครับ นี่ เป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับและมันอยู่ที่การบริหารจัดการของเราด้วยนะครับทุกคนว่า พอมันโตขึ้นมานะครับเราจะ บริหารจัดการอย่างไรนะครับ สำหรับบางสวนที่ผมเคยเจอนะครับก็จะเลี้ยงแบบเป็นต้นตรงๆขึ้นมานะครับแล้วก็ได้ทำการ บั่นยอดนะครับให้ต่ำนะครับและก็ยังมีแนวทางที่ปลูกแบบว่า พอต้นโตขึ้นมานะครับความสูงสักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ สูงสักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับก็เริ่มทำการจับโน้มนะครับ ให้ ปลายของต้นนะครับที่โสดคู่กันแบบนี้นะครับ โน้มยอดนะครับมาชนกันนะครับเพื่อนๆนี่มันก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ มีพื้นที่ปลูกน้อยๆนะครับ นี่พามาชมนะครับระยะห่างนะครับเพื่อนๆนี่ดูนะครับเป็นต้นนะครับนี่ก็ตรงนี้ก็เป็นโสดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ นี่เป็นสวน เพาะเมล็ดนะครับทุกคน นี่ดูนะครับ อยู่กลางแดดเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ชมกันนะครับ นี่แตกยอดแตกอะไรดีเลยนะครับทุกคน การบริหารจัดการนะครับ เราก็มีพื้นที่น้อยอะไรแบบนี้นะครับเราก็จะต้อง เอาจำนวนต้นเป็นหลักนะครับ คือเอาจำนวนต้นเข้าว่าเลยนะครับเพื่อนๆนี่ดูนะครับ ต้นเพาะเมล็ดนะครับ อนาคตอาจจะ เสียบยอดหรือไม่เสียบยอดก็ ยังไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่มันก็จะมี ดูนะครับ พวกรุ่นพี่นะครับที่ได้ลงไปก่อนนะครับตอนนี้ก็ต้น สูง สูงใหญ่ขึ้นมาก็ประมาณใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ ต้นนี้นะครับและอยู่ข้างน้ำด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่อยู่ข้างน้ำนะครับเป็นบ่อนะครับตรงนี้นะครับ ต้นก็ใหญ่ใช้ได้แล้วนะครับ นี่ ดูความ สมบูรณ์นะครับ ตอนแรกก็อยู่ในกระถางถุงชำเล็กๆแบบนี้นะครับก็เหลืองนะครับพอจับลงดินก็ เขียวแล้วนะครับยอดใหม่แบบนี้คือโอเคแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ดูนะครับใบชั้นล่างนี่นะครับ เหลืองนะครับพอขึ้นข้างบนก็เขียวแววแล้วนะครับเพื่อนๆแบบนี้ ระบบรากก็โอเคนะครับ เริ่มเดินหากินบนดินแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นต้นพี่นะครับรุ่นพี่นะครับ รุ่นพี่นี่ก็จะโตขึ้นมาหน่อยนะครับ ความสูงก็ไล่ๆประมาณเอวแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ อยู่ข้างน้ำนะครับ นี่อยู่กลางแดดเลยนะครับโดนแดดดีมากนะครับเพื่อนๆ โดนแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับ นี่นะครับแนวทางนะครับ ปลูก ความห่างไม่เยอะนะครับเอาจำนวนต้นเป็นหลักนะครับเพื่อนๆ ก็มาถ่ายให้ชมนะครับ แนวทางการปลูกนะครับ ต้นมันก็เรามีการบริหารจัดการที่ดีนะครับเพื่อนๆเวลามันโตมานะครับไม่ได้ปล่อยสเปะสปะนะครับ จับโน้มกิ่งตกแต่งนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดพุ่มชนพุ่มอะไรเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนๆ ตัดทิ้งไม่ได้เลยนะครับเพราะเรา เราก็ได้ต้นที่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ เนื่องจากเรา ไม่ได้ปลูกในระยะที่ สี่เมตรห้าเมตรอะไรแบบนี้นะครับความห่างระยะต้น เราก็ใช้ จำนวนต้นเป็นหลักนะครับก็คือว่าให้ได้ต้นเยอะๆนะครับ ส่วนพุ่มจะชนจะอะไรนี่ก็คือว่ามันจะทดแทนไปได้นะครับ ทดแทนได้ด้วยการที่เราได้ มีต้นที่เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆนี่มันก็สามารถทดแทนตรงนั้นไปได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การจัดการบริหารของแต่ละคนแต่ละท่านด้วยนะครับ นี่ ร้อนมากนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็พามาชมเท่านี้ก่อนนะครับ นี่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องกระท่อมใบไม้เมาไว้ด้วยนะครับ นี่มีสาระอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บายบาย